นี่นะครับ ติดไฟวัดโวลต์โดยช่างดอมนะ
อันนี้คือนี่นี่เป็นตัวตัวนี้
คอสโซ่
ราคาเท่าไหร่
หนึ่งพันบาท
พันบาทเป็นตัววัดโวลต์เอาไว้ดูแบต นะโดยประมาณมันจะมี อันนี้สั่งมาจากไหนวะ ก็คือเราผมก็ประมาณว่าระบบไฟก็ได้พอนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้ามันมีวงจรมาให้เนี่ย เราจะดูได้เห็นไหม วงจรก็คือ อ่าแบตมันจะวิ่งเข้ามาคือคือตัวนี้เป็นเป็นแบตจากแบตเตอรี่เข้ามาที่สวิตช์กุญแจแล้วก็เราก็หาสายไหนก็ได้ที่ว่ามันออกจากแบตมามันจะเป็น main แบตเขาเรียก main แบต ที่วิ่งจ่ายไปอุปกรณ์ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็น main แบตแล้วก็มาคือมาตัดต่อที่สวิตช์กุญแจงั้นเราก็มาดูก็นี่ เราก็ไล่ ไล่มานะครับสวิตช์กุญแจนี่ไอ้สายสาย สายกุญแจที่จากจากก้นกุญแจเนี่ยจากก้นกุญแจเนี่ยออกนี่มันก็จะเป็นสายนี้ สายนี้คันนี้ผมจะมีตัวนี้เอาไว้ทำอันนี้ทำง่ายๆนะครับ ดี ไอ วาย เอาไว้เช็คว่าอันไหนคือสายไฟสายหนึ่งเอาไว้กาว อันนี้เราก็เช็คอันนี้เรายังไม่ได้เปิดกุญแจนะ ยังไม่ได้เปิดกุญแจอันนี้เราก็จิ้มดู ว่าไหนมีไฟ อันนี้คือที่ถ้ามีไฟเราปิดปิดสวิตช์กุญแจเนี่ย แต่ว่าไฟมันยังมีแบบนี้แสดงว่าตัวนี้เป็นเมนแบตที่วิ่งมายังแล้วก็วิ่งมาไปเข้าที่สวิตช์กุญแจ คันนี้คันนี้มันก็จะปล่อยกลับมาถ้าเรายังไม่ติดกุญแจมาดูสายนี้อันนี้สายออกอันนี้สายเมนแบตเราก็จิ้มจะไม่มีไฟใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราจะเปิดไฟ พอเราเปิดกุญแจปั๊บ เห็นไหมจะมีไฟแต่พอเราปิดปุ๊บอันนี้คือผ่านการตัดต่อจากสวิตช์กุญแจแล้ว
อืม
ก็โอเคเราก็จำกับสายนี้ได้
โอเคนะผมเลือกจะติดตรงนี้นะครับ
เพราะว่ามันตำแหน่งตำแหน่งติดมัน รู้สึกว่ามันตรงนี้โอเคสุดอันนี้คือนาฬิกา
อืม
มันเป็นพื้นที่ที่สามารถติดกาวได้ไง
อืม
ก็โอเคก็เดี๋ยวนี้ก็ไล่สาย ไล่สายตามสายไฟเดิม ลงมาครับแล้วก็เข้าไปไปจ้ำข้างในนู่น โอเค เรียบเฉยๆนะตรงนี้ก็ได้นะเพราะว่าเราดูเข็มไมล์เราดูรอบนอกแต่ว่า
อืม
เอาแล้วแต่ความชอบของเจ้าของรถ
ครับ
หรือจะตรงนี้เอามันก็ไม่ได้อีก มันกลับหัวไม่ได้
เฮ้ย ได้ไหม
ไม่ได้ถ้าได้ก็ได้ตรงนี้ ไม่ได้มันกลับหัว
นี่นะครับเราก็เลือกจุด
ไม่ไม่คือเออเดี๋ยวเดี๋ยวจุดใหม่ไอ้ขานาฬิกาใช้ประโยชน์ได้โอเคเลย
เลือกจุดยึดได้แล้วนะครับ อืม เออ สั่ง Lazada มาแค่สี่สิบกว่าบาทเองนะ
เอาไว้เอาไว้มาติดวนกันเลยเนาะ
<laughs> ใช่
วัดโวลต์ กาวสองหน้ามาด้วยครับ แล้วก็ติดไว้เลย เนี่ยมันจะตรงนี้พอดี นะ ฟ้าบฟ้าบ ฟ้าบ
โอเค